สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทำไมหายไปจากหน้าจอ รู้ไหมตุ้ย ธีรภัทร์ หายไปไหนจากวงการบันเทิง กลับมาคราวนี้งานรุมสนั่น ห่างหายจากวงการบันเทิงไปสักพัก หลังจากมีข่าวเลิกลากับภรรยาสำหรับพระเอกหนุ่มสุดอบอุ่น ตุ้ย ธีรภัทรที่งานนี้สื่อได้มีโอกาสจ่อไมค์สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์เดอะเล็กบึงกาฬ ณ เมเจอร์รัชโยธิน ตุ้ย ธีรภัทรบอกกับสื่อมวลชนหลายสำนักว่าห่างหายไปจากหน้าจอและสื่อต่างๆอยู่พักใหญ่ เนื่องจากโควิดกระทบกับคิวงานที่มี แต่ก็ยังมีความเคลื่อนไหว อัปเดตให้หายคิดถึงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่บ้าง อย่างตุ้ย ธีรภัทร ถ้าเรื่องนี้ก็ 5 ปีครับ ถ่ายทำกันเป็นช่วงๆนะครับ ผมว่าหลักๆที่เว้นเพราะว่าโควิดด้วย แต่ใช้คำว่าดูเหมือนจะนาน แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้เติมให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นครับ ตอนนี้กลับมารับงานปกติหรือยัง ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วครับ ผมว่าจังหวะที่พอทุกคนเริ่มปรับตัวกับการดำรงชีวิตในรูปแบบใหม่ การทำงาน การเตรียมตัว หรือการงาน วางแผนอะไรมันก็จะคุ้นเคยมากขึ้น ตอนนี้งานแน่นแค่ไหน ก็ค่อนข้างนะครับ น่าจะช่วงเดือนที่ผ่านมานี่แหละ ที่ค่อนข้างจะมีอะไรต้องทำเยอะพอสมควร ตอนนี้ยังไม่ถ่ายเรื่องอะไร แต่งานแสดงที่ออกมาก็มีเดอะเล็กบึงกาฬ แล้วก็จะมี เซอร์ทินไลท์อีกเรื่อง ก็จะเป็นละครทาง PPTV เรื่อง กักนักรักซะเลย แสดงว่าโควิดที่ผ่านมาเราก็มีงานสต็อกไว้เยอะ ทั้งหมดถ่ายช่วงก่อนโควิด มีเรื่อง Thirteen Life ที่ถ่ายระหว่างโควิดเมื่อปีที่แล้ว ไปถ่ายที่ออสเตรเลีย และอย่างกักนักรักซะเลย ก็ถ่ายน่าจะสัก 3 ปีแล้ว บึงกาฬนี่ 5 ปี หายไปจากหน้าจอนานมาก จริงๆแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ถ้าไม่นับโควิด งานแสดงก็ยังมีต่อเนื่อง แต่จังหวะที่งานจะออกจริงๆ มันก็จะขยับไปขยับมายังไงไม่รู้ ออกมาเดือนเดียวกันหมด หัวเราะ ออกมาทีก็โปรเจกต์ใหญ่เลย ก็จะเป็นภาพยนตร์2เรื่องในเดือนนี้ และละครอีก1เรื่องครับ จริงๆเรื่อง Thirteen Life ก็เป็นอีกเรื่องที่ภูมิใจนะ จริงๆก็ภูมิใจคนละแบบ ตอนที่ได้รับการติดต่อรู้สึกยังไง ตื่นเต้นเลยครับ คือเราไม่คิดหรือไม่กล้าคาดหวัง ตื่นเต้นตั้งแต่ casting เพราะมันเป็น casting กับผู้กำกับเลย ก็จะสั่นๆหน่อย ยิ้ม เรื่องนี้ค่อนข้างฮอลลีวูดสร้างความภูมิใจให้กับเรายังไง ภูมิใจครับ การทำงานมันก็มาจากการตั้งใจที่ทำทุกงานให้ภูมิใจเสมอ แต่โปรเจกต์นี้มันเลยความคาดหวังความคิดของเราไปเยอะมาก และโอกาสที่ได้ก็ถือเป็นความโชคดี และเป็นเกียรติมากๆ เพราะเรื่องราวด้วย ทีมงานผู้กำกับด้วย เพราะเป็นเรื่องราวที่เกิดในประเทศเราเองเลย และเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในใจของคนไทยทุกคน และเป็นเรื่องราวที่ประทับใจคนทั่วโลกนะครับ สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก ผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องที่นอกจากผมจะเป็นส่วนเล็กๆมากๆ ในการที่จะมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการสื่อสารชีวิตที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อสร้างความหวัง เพื่อภารกิจหนึ่งภารกิจ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้คาดหวัง หรือมันเลยความคาดหวังไปแล้ว แต่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ และสิ่งที่มันเลยเหตุและผลไป ผมเชื่อว่ามันเกิดจากหัวใจที่ร่วมแรงร่วมใจกัน จากคนที่ได้ดูข่าว และได้มาแสดงเอง ความรู้สึกมันต่างกันยังไง ยอมรับเลยตอนดูข่าวได้เห็นจดหมายจากโค้ชเอกที่เขาเขียนออกมา คือน้ำตาไหลเอง ปกติผมก็ไม่ได้ดูอะไรแล้วเป็นแบบนี้นะ แต่มันเป็นชีวิตคนจริงๆ เป็นหัวใจของคนจริงๆ เป็นความรู้สึกจริงๆ ที่เป็นเหตุการณ์ที่เขาก็ไม่รู้ว่าจะได้ออกมาหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาจะได้มีชีวิตต่อไปอีกเท่าไหร่ สภาพในถ้ำเป็นยังไง ออกซิเจนเป็นยังไง ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นจริงที่สุด และตกผลึกที่สุดสำหรับมนุษย์คนหนึ่ง เพราะที่สุดแล้วมนุษย์ก็มีแค่นั้นแหละครับ จะเห็นไม่เห็น จะรู้ไม่รู้ แต่เรามีความหวัง ต่างประเทศเขาดูผลงานแล้วว่ายังไงบ้าง ผมใช้คำว่าทุกอย่างโฟลว์ทุกอย่างค่อนข้างเป็นการทำงานที่ไหลลื่น คือผมไม่อยากจะใช้คำว่ามืออาชีพหรือไม่มืออาชีพ เพราะการทำงานของเราก็มืออาชีพอยู่แล้ว ทุกอย่างค่อนข้างจะไหลลื่นในมุมของการวางแผนการทำงาน การสื่อสาร มันทำให้ทุกอย่างค่อนข้างจะโฟลว์ ติดใจงานฮอลลีวูดไหม มีใครไม่ติดใจ ยิ้ม ก็ถือเป็นเกียรติประวัติ เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ พอมีโอกาสดีๆ เข้ามาเราก็ดีใจ มีคนติดต่อมาอีกไหม มีบ้างครับ ก็ค่อยๆดูไปครับ ส่วนใหญ่เป็นแพลตฟอร์ม ก็มีเรื่องที่กำลังพิจารณาอยู่ครับ มีบทบาทไหนที่ยังอยากพิสูจน์ตัวเองอีกไหม ผมว่าแต่ละงานแม้ว่าจะเป็นในรูปแบบเดียวกัน มันก็จะมีเสน่ห์และความท้าทายไม่เหมือนกัน เพราะว่าบริบทของบทประเภทเดียวกัน มันก็จะอยู่ในบริบทของเรื่องราวที่มันต่างกันไปเสมอ เพราะฉะนั้นวิธีคิดในสถานการณ์เดียวกัน แต่อยู่ในบริบทที่ต่างกัน มันก็จะทำให้การตีความ การสื่อสารมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอมองในมุมนี้เราจะมีความรู้สึกว่าทุกงานสำหรับเรา ถ้าเราเข้าใจมัน และเราจูนมันติด เราเห็นมิติที่มันดึงดูด เห็นมิติที่มันท้าทาย ผมเชื่อว่างานทุกงานมันท้าทายหมดครับ ในการรับงานเรามีเกณฑ์อะไรเป็นหลัก หลักๆก็คงง่ายครับ ถ้าเราอ่านพล็อตแล้ว เราอ่านชีวิตของ character นั้นๆ แล้วเราจูนติดแปลว่าเราเห็นมนุษย์คนนั้น เราเห็นมุมมองจากตัวเราที่สามารถไปสวมวิญญาณของ character นั้นๆได้ และสามารถสร้างมิติ สร้างความละเอียดละออ หรือการปฏิสัมพันธ์กับนักแสดงอื่นๆได้ ผมเชื่อว่ามันคงจะเป็นแบบนั้นมากกว่า เพราะเรารู้สึกว่ามันสนุกในการที่จะเดินทางในเส้นทางการเล่าเรื่องนั้นครับ สุขภาพเป็นยังไงบ้าง เต็มที่ฟิตครับ ยิ้ม ผมว่าโควิดมันก็เป็นสิ่งปกติที่เราไม่ได้รู้สึกต้องกลัว ต้องระแวดระวังอะไรมาก เพียงแต่ก็ไม่ประมาท แต่ผมเป็นเรียบร้อยแล้วครับ สบายแล้ว ยิ้ม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ